สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะปุ้ยก็จะมาชวนเพื่อนๆทำนามะช็อกโกแลตพายสูตรนี้นะคะ ปุ้ยบอกเลยค่ะว่าใช้วัตถุดิบน้อยมากๆ ใช้วัตถุดิบรวมทั้งหมด 5 อย่างเท่านั้นเอง นอกจากจะทำง่ายแล้ว ปุ้ยยังมีวัตถุดิบมาแนะนำเพื่อนๆ เพื่อเพิ่มความเข้มข้นหอมมันให้กับขนมเข้าไปอีก อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องครัวสามหมี แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปใหม่ๆนะคะ นามะจะหอมนมเข้มข้นมากยิ่งขึ้น ปุยแนะนำอันนี้ค่ะ คาร์เนชั่นพลัสนมข้นหวานคุณภาพ คัดคุณภาพนมเน้นๆ พรีเมียมจากนิวซีแลนด์ ให้ปริมาณนมเข้มข้นกว่าสูตรเดิมถึง 65% ไม่ใช่ครีมเทียมคลิปนี้นะคะปุ้ยก็จะใช้นมข้นหวานคาร์เนชั่นพลัสอันนี้แหละมาทำนามะช็อกโกแลตพาย บอกเลยนะคะว่านมข้นหวานของคาร์เนชั่นพลัสอร่อยหอมนมเข้มข้นมากๆ เขามีตัวเลือกให้เรา 2 ตัวเลือกด้วยกัน อีกอันนึงคือปราศจากไขมันสูตรน้ำตาลทรายลดลงถึง 25% สามารถหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อห้างสรรพสินค้าแล้วก็ช่องทางออนไลน์มาค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำขนมกัน เริ่มจากเทผงชาเขียวลงไปในนมข้นหวาน นมข้นหวานคาร์เนชั่นพลัสที่ปุ้ยใช้จะเป็นสูตรเพิ่มนมเข้มข้นขึ้น 65% ใส่ผงชาเขียวลงไปเสร็จแล้วก็คนให้เข้ากัน หลังจากนั้นก็พักส่วนผสมนี้เอาไว้ก่อน ปุ้ยจะพาเพื่อนๆมาทำอันนี้กันก่อนค่ะ ก็คือฐานพาย ฐานพายปุ้ยจะพาเพื่อนๆทำแบบใช้แครกเกอร์ผสมกับเนย ให้เราบดแครกเกอร์ให้ละเอียดนอกจากบดแล้วเราสามารถที่จะเอาแครกเกอร์ไปปั่นก็ได้ ไม่ต้องให้ละเอียดมากนะคะ บดแครกเกอร์เสร็จแล้วก็จะได้แครกเกอร์บดประมาณนี้ หลังจากนั้นค่ะให้ใช้เนยละลาย เทลงไปในแครกเกอร์ที่เราบดเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นให้เราคนส่วนผสมให้แครกเกอร์กับเนยละลายเข้ากัน คนส่วนผสมเข้ากันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปทำฐานพายกันก่อนที่จะกรุฐานพาย เดี๋ยวปุ้ยจะพาไปดูแพ็กเกจก่อน ปุ้ยเลือกใช้อันนี้นะคะ พลาสติกใส่พันเค้กชนิดแข็ง อันนี้มีแถบกาวในตัว นอกจากที่เราจะทำกินเองแล้ว เราสามารถเอาไปต่อยอดทำขายได้อีกด้วย ปุ้ยแนะนำแพ็กเกจพร้อมกันไปเลยนะ ใส่แครกเกอร์ลงไป 35 กรัม กดให้แน่น หลังจากที่เรากดให้แน่นเรียบร้อยแล้ว ยกไปเข้าตู้เย็นค่ะ แช่เย็นประมาณ 20 นาที ในระหว่างที่เรารอฐานพายเย็น เรามาทำนามะกัน นามะในคลิปก็จะมีทั้งหมด 4 รสชาติ มีรสชาติเขียว ช็อกโกแลต สตรอเบอรี่ และก็รสชาติมันม่วง เทชาเขียวที่ผสมนมข้นหวานคาร์เนชั่นพลัสลงในกระทะ หลังจากนั้นเพิ่มเนยลงไป ไฟที่ปุ้ยใช้นะคะ ก็จะเป็นไฟอ่อน ปุ้ยจะต้มส่วนผสมในกระทะให้เขาร้อนจัด หลังจากที่มีความร้อนจัดแล้วให้เราเพิ่ม white chocolate ลงไป white chocolate ให้เราเลือกเป็นช็อกโกแลตแท้จะมีรสชาติที่อร่อยมากยิ่งขึ้นหลังจากนั้นคนส่วนผสม พอ white chocolate ละลายเรียบร้อยแล้วก็ปิดไฟได้เลยค่ะ นามะที่เราคนเรียบร้อยแล้วเขาจะยังไม่เซ็ตตัวนะ อันนี้คืออุ่นจัด ส่วนนามะรสชาติอื่นก็ไม่ยาก อย่างอันนี้จะเป็นรสช็อกโกแลต รสช็อกโกแลตนี่จะมีส่วนผสมก็คือเป็นนมข้นหวานคาร์เนชั่นพลัส สูตรเพิ่มนมเข้มข้นขึ้น 65% จะมีเนยแล้วก็ดาร์กช็อกโกแลต ส่วนผสมมีทั้งหมด 3 อย่างเท่านั้นเอง นมคาร์เนชั่นพลัส เนย แล้วก็ดาร์กช็อกโกแลต วิธีทำไม่ต่างกับรสชาเขียวเลยก็คือต้มนมข้นหวานพร้อมกับเนยให้มีความร้อนจัด เสร็จแล้วก็ใส่ช็อกโกแลตลงไป แค่นี้เองค่ะ เราก็จะได้นามะแบบนี้เรียบร้อยแล้ว วิธีทำแต่ละรสชาติจะไม่ต่างกันมากเลย อย่างอันนี้รสสตรอเบอรี่ ปุยข้ามขั้นตอนไปใส่ white chocolate เลยนะ ใส่ white chocolate เสร็จแล้วก็คนให้เข้ากับนมข้นหวานแล้วก็ผงสตรอเบอรี่ไปเลยค่ะ หลังจากที่เขาละลายไปด้วยกันเรียบร้อยแล้ว ก็ปิดไฟแล้วก็เอาไปใช้ได้เลย รสชาติสุดท้ายเป็นรสชาติมันม่วง อันนี้ปุ้ยไม่ทำให้ดูนะ เพราะขั้นตอนไม่แตกต่างกัน นามะแต่ละรสชาติทำไม่ยากเลย แป๊บเดียวก็เสร็จไปแล้วถึง 4 รสชาติ ปุ้ยจะเอานามะที่อยู่ในถุงอันนี้นะ ไปบีบใส่ฐานพาย นามะอันนี้เขายังอุ่นร้อนอยู่ ฐานพายที่เราใช้ก็คือฐานพายที่เราเอาไปแช่ตู้เย็น เอาออกมาจากตู้เย็นเย็นๆเลยนะ เราก็เอามาบีบนามะลงไป หากว่าขนมหน้าไม่เรียบ เราสามารถใช้ไม้พายเกลี่ยหน้าขนมเขาได้ หลังจากนั้นให้เรายกไปเข้าตู้เย็น แช่เย็นให้นามะเซตตัวอย่างน้อย 30 นาที ถ้าหากว่าเพื่อนๆไม่อยากพลาดความอร่อยปุยแนะนำค่ะ นมข้นหวานคาร์เนชั่นพลัส อันนี้ปุยก็ขึ้นช่องทางออนไลน์ให้ดูนะคะ นมอร่อย .com มีให้เลือกหลายบรรจุภัณฑ์ ตอนนี้ก็ผ่านไป 30 นาทีเรียบร้อยแล้ว นามะเขาเซ็ตตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ ปุยก็จะเอามาเพิ่มหน้า อย่างชาเขียวปุยก็จะใส่ผงชาเขียว แล้วก็จะมีวางสตรอเบอรี่อบแห้ง ส่วนรสสตรอเบอรี่ปุยจะเพิ่มหน้าเป็น crumble ราสเบอรี่แล้วก็วางด้วย white chocolate เพื่อนๆจะตกแต่งหน้าเป็นอะไรก็ได้ อันนี้มันม่วงค่ะ วางด้วยราสเบอร์รี่อบแห้ง และสุดท้ายรสช็อกโกแลตปุยจะวางด้วยดาร์กช็อกโกแลตด้านบน นอกจากนั้นปุยก็แนะนำแพ็กเกจอันนี้เพิ่มไปด้วยค่ะ ก็คือแผ่นรองเค้กฐานทองวงกลม แผ่นอันนี้นะคะจะทำให้เราจัดเสิร์ฟขนมและดูน่ากิน มีราคามากยิ่งขึ้น ซึ่งวิธีแบบนี้เราสามารถขายในคาเฟ่ก็ได้ หรือว่าถ้าหากลูกค้าอยากซื้อกลับบ้านเราสามารถใส่กล่องได้ค่ะ ปุยแนะนำกล่องให้ อันนี้เป็นกล่อง 1 ปอนด์ทรงเตี้ยแบบมีหน้าต่าง ใส่ได้ทั้งหมด 4 ชิ้นนะ สุดท้ายค่ะ เดี๋ยวปุยจะพาเพื่อนๆไป test ขนมกัน ขนมนามะที่มีส่วนผสมของนมข้นหวานคาร์เนชั่นพลัส ทำจากนมแท้ๆไม่ใช่ครีมเทียม รับประกันได้เลยค่ะว่าขนมอันเนี้ยจะหอมนมเข้มข้นมากๆ ปุยจะพาเพื่อนๆมาชิมรสชาเขียวไปพร้อมกับปุยเลยนะ เริ่มจากการแกะแพ็กเกจก่อนเลย จะได้สัมผัสบรรยากาศ บอกเลยค่ะว่ากลิ่นคือดีมากๆ เนื้อด้านในนะ เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าเนื้อเป็นยังไง นุ่มหนุบหนับ ถ้าเรากินเคี้ยวไปนานๆ ละลายในปาก บอกเลยอร่อย ยังไงนะคะ ปุยก็ขอให้เพื่อนๆนะมีความสุขกับขนมที่ทำง่ายสูตรนี้ และก็กลับมาเจอกับปุยในคลิปหน้า ปุยจะเอาคลิปดีๆมาฝากเพื่อนๆอีก สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ